รวมไปถึงคู่ขวัญแห่งค่าย Exact แท่งศักดิ์สิทธิ์กับแหม่มคัทลียาจากละครเรื่องเพื่อเธอและอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้า ซึ่งเร็วๆนี้ทั้งคู่ก็จะได้หวนกลับมาคู่กันอีกครั้ง ในละครซิทคอมเรื่องเพราะมีเธอทางช่องวัน ที่ได้บวงสรวงเปิดกล้องถ่ายทำกันไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ
ก็ดีใจที่เป็นหนึ่งในคู่จิ้นของประเทศไทยเหมือนกัน
เราก็ภูมิใจอยู่แล้วอะเนาะมันก็ต้องมันก็เป็นเหมือนกับเวลาเราทำงานมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอในทางกลับกันเนี่ยผลตอบรับ
อ่า
มันมันทำให้เราหายเหนื่อยทำให้เราชื่นใจทำให้เราภูมิใจ
อืม
ว่าเออคนดูชอบมันมันมันมีปฏิกิริยาแบบนี้ขนาดนี้เกิดขึ้นจริงมันก็ภูมิใจแล้วแล้วตอนนั้นพี่แท่งเขาก็ดังมากอยู่แล้วเราก็เป็นเหมือนน้องใหม่เข้ามาเขาก็ต้องเป็นป๋าดันเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณคนดูนะเพราะว่าการที่เราได้มาเป็นคู่จิ้นเนี่ยแปลว่าเขาดูแล้วเขาอินแล้วเขาสนุกเขาเต็มที่เขาเชื่อไปในตัวละครตัวตัวของตัวละครตัวแสดงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะคะนี่อะไร
เออใช่ใช่ใช่ มันก็คงมีพลังอะไรบางอย่างไหมฮะที่ทำให้ คู่จิ้นในแต่ละคู่ที่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีเสน่ห์อะไรบางบางอันอาจจะเป็นการที่จะแสดงแล้วเข้าขากัน รับส่งกันพอเหมาะพอเจาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็ก็เลยสร้างความรู้สึกให้กับท่านผู้ชม
เคมีไง
ว่าเออคู่นี้แหละเขาเวลาเขาเล่นด้วยกันนี่มันพอดีเลยครับกระแสตอบรับดีเนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งผู้จัดเองก็พยายามจะตามให้เรามา
ค่ะ
ทำงานร่วมกันนะครับนะไม่ว่าจะออกงานถ่ายโฆษณาหรือเล่นละครนะฮะนะฮะก็จะมีมีส่งผลไปในทางที่ดีนะฮะมากกว่า
ใช่
แม้จะเป็นได้แค่เพียงความรักในจอ แต่ก็มีคู่ขวัญหลาย ๆ คู่ที่ลุ้นขึ้น จนกลายเป็นความสัมพันธ์นอกจอขึ้นมา